ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ปู่สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะครับของวันอาทิตย์ที่แปดเนาะ นะครับ วันอาทิตย์ที่แปดพี่น้อง มิถุนาสองห้าหกแปด นะครับ พ่อใจดีก็ได้ลงคลิปของลาวพัฒนาไป เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีลงไปชุด สามตัวแล้วก็ชุดสองตัวพี่น้อง นะครับ ทาง เอฟ ซี อยากให้ฟันธง โค้งสุดท้ายฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับว่าเป็นหยังพี่น้อง พี่น้องขอมาพ่อใจดีจัดให้ นะครับจัดให้ได้เบิดบ่ว่าจะเป็นของพ่อใจดีบ่ว่าจะเป็นของเจ๊อ้อยพี่น้อง วันจันทร์เออวันพุธวันพุธหน้าพี่น้อง ปูหา ปูเพิ่นสิมาซอยหนุนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องที่กำลังติดตามปูห่างเหินจากปูไปหลายงวดพอสมควร นะครับปูเพิ่นก็สิเข้ามาซอยอีก หาแรงพี่น้องหาสำนักพี่น้อง นะครับ นะครับมีปูมงคลปูทองปูอุดรนะครับปูสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ปูเอ่อ อะไรล่ะพี่น้องนะครับ ลืมเลยพี่น้องหาปู <laughs> เออพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ได้มาพอกันพี่น้องนะครับหาปูวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามชมกันให้ได้ นะครับอย่าพลาดกันแล้วกัน ปูมีดีแน่นอนนะครับ หลังจาก เดินธุดงค์ไปพี่น้อง ตัวสถานที่อัน เงียบสงบแล้วพี่น้องนะครับ ได้อยู่สถานที่ดีๆแล้วพี่น้องนะครับเนาะสัญญกสัญญาณ อันใดก็ดีเบิดเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปเบิง ลาวพัฒนาชุด ฟันธงคู่เดียวพี่น้องฟันธงคู่เดียวเด้อ นะครับฟันธงคู่เดียว นะครับ ไปเบิ่งชุดเต็มกันก็ได้พี่น้อง นะครับ วันที่เก้ามิถุนาพี่น้อง นะครับ วันที่เก้ามิถุนาสองห้าหกแปด นะครับ วิ่งบนล่างเก้าเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องนะครับ ชุดสามตัว พี่น้องหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่ง แปดเก้าพี่น้อง ว่าสิเขียนหนึ่งเก้าแปดพี่น้องแต่มันเป็นหนึ่งแปดเก้า <laughs> โอ้ยน้องพี่น้องนะครับบ่เป็นหยังพี่น้องตัวเดียวกันคือเก่า ชุดสองตัวเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดฟันธงกันตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียว หางเดียวพี่น้อง นะครับเจียวไอ้ปกติฟันไหนคือกันนะครับตัวเดียวอันเดียวเม็ดเดียวหางเดียว คือกันพี่น้องนะครับ ชุดฟันธงเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดฟันธงเด้อนะครับเดี๋ยวใส่วันที่จากน้อยหนึ่งพี่น้อง วันที่เก้าเด้อ วัน ที่เก้าพี่น้อง นะครับ วันที่เก้า นะครับมิยอ นะครับมิยอนะครับสองห้า หกแปดพี่น้องนะครับ ชุดฟันธงพี่น้อง ลาวพัฒนาก่อน ใจเย็นๆพี่น้องนะครับใจเย็นๆนะครับ ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้องนะครับใจเย็นๆพี่น้องเดี๋ยวก็เห็นตัวฟัน นะครับมักกาจัดรถพี่น้องกัดกะพันนะครับใจเย็นๆ พ่อใจดีนะครับ นะครับนี่ชุดฟันธงพี่น้องชุดฟันธง ชุด ฟันธง นะครับชุดฟันธงเด้อ ชุดฟันธงสามตัว นะครับ ชุดฟันธงสามตัวเม็ดเดียวเด้อ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องได้ชมกันแน่นอนชุดฟันธงสามตัวเม็ดเดียว บ่ต้องหลายคู่ บ่ต้องหลายหางพี่น้อง เบิ่งชุดนี้คือจบเลยพี่น้อง นะครับ ดูชุดเดียวตัดเลนเอาพี่น้องนะครับ ชุดสามตัวพี่น้อง หนึ่ง เก้า แปดพี่น้อง นี่คือชุดสามตัวได้พี่น้องเด้อ นะครับ ให้พี่น้องตัดเลนเอานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับสองตัวพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องตัดเลนนะถ้าผู้ใดมักเดียวใจเดียวพี่น้องคือ เก้าแปดตัวเดียวพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดมักเลยก็ตัดเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดตัดได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเก้าแปดแปดเก้าจังใดก็เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะครับ นี่คือแนวทางนะครับโตฟันธงพี่น้องชุดฟันธงสามตัวสองตัว พี่น้องนะครับ พี่น้องมากระจัดขัดกับผ่านแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะ วันที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีชุดฟันธง สามตัวพี่น้องหนึ่งเก้าแปดพี่น้อง นะครับตัดเด่นเลยพี่น้องผู้ใดมักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ตัดได้หนึ่งแปดแปดหนึ่งตัดได้พี่น้องนะครับตัดเด่นเอาเด้อนะครับอันนี้พ่อใจดีมักเป็นส่วนตัวชอบเป็นส่วนตัวพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ